ในที่สุด BoBat VR ก็กลับมาแล้ว การกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นยังไง ถ้าเจ้า BoBat VR นั้นติดอ่าง จะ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 บล็อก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 ผม และเขาก็ได้ไปเจอรักครั้งแรกในเกมกับน้องข้าวมันไก่ ผมอยากอยากอยากเป็นสสสไปเดอร์แมน ผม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 จะได้พาน้องข้าวมันไก่ ไปควงแขนโหนใหญ่อ้อมทวีป มันเลยกลายเป็นเรื่องของรักสามเศร้า และมันจะลงเอยอย่างไร และน้องคนนี้จะได้ไปนอนไหม เดี๋ยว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 ผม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 จะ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  โทรหา
ได้ไปนอนไหม
เขาจะโทรหา
เจอกันวันเสาร์หกโมงเช้าเด้อ พูดดังไม่ได้เมียหลับอยู่